แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 6 นะคะพฤษภาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้ใส่ชุดสีดำเนื่องจากว่าไปงานขาวดำเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะนะคงไม่ว่ากันนะคะเอาละค่ะพี่น้องค่ะนะคะทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เป็นห่วงนะคะพี่น้องทุกท่านเนาะดูแลตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะและก็เรื่องอื่นๆนะคะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะพี่น้องค่ะไม่ได้สอนนะแต่เป็นห่วงจริงๆแล้วก็กราบนะคะสวัสดีนะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะป้าหมออวยพรให้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานความรักความสัมพันธ์แล้วก็ในส่วนของสุขภาพแข็งแรงมีพลังแล้วก็รวยๆนะคะพี่น้องค่ะนะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องโชคดีนั่นเองค่ะสำหรับแฟนคลับของคุณป้าหมอทุกท่านเลยค่ะเอาละค่ะไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> มาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดกันดีกว่านะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะThe Sun พบทางออกทางสว่างก่อนหน้านี้มีโชคมีลาภในวันพรุ่งนี้นะคะรอที่จะขยับขยายนะคะในส่วนการงานก็ดี หรือการขยับขยายเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ดีนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าตึงเครียดปวดหัวนะคะปวดไมเกรนนะนี่ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพและก็ความกังวลด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอย่าได้กังวลนะคะค่อยๆคิดแก้ไปนะถ้าเกิดว่ากังวลในเรื่องของการเงิน พี่น้องวันอาทิตย์ก็มีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ขายของดีมีออเดอร์เข้ามานะคะแบบรัวๆเลยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับ3เหรียญนะเจรจาเป็นเงินเป็นทองละค่ะพี่น้องค่ะระมัดระวังเรื่องเดียวคือเรื่องของสุขภาพนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองนะคะหรือเกิดจากสมองของเราคำนวณของเรานั่นเองค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข19นะคะและก็23 19 23ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะ นะคะคิดการสิ่งใดให้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จเซนส์พิเศษแรงๆสัมผัสที่6มีในวันพรุ่งนี้และมีเกณฑ์ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปไกลหน่อยนึงทำกิจทำการประสานงานหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายสำเร็จกิจหมดเลยนะปัญหาต่างๆที่มีอยู่ นะคะที่ผ่านมาก็จะประสบความ ได้รับการแก้ไขว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะขึ้นดาบสวมมงกุฎนะคะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะยอดเยี่ยมนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ และก็ไพ่นะคะสรุปให้นะคะก็ดีนะหมายถึงว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะในทุกเรื่องแล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะราชินีถือถ้วยนะคะความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นฉะนั้นณขณะนี้คิดการอะไรก็แล้วแต่ให้พี่น้องวันจันทร์ลงมือทำได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราเป็นหลักค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข17นะคะและก็15 17 15ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารรวยนี่แล้วก็เดินทางนะคะพักผ่อนด้วยหาลูกค้าด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะ รู้สึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะติดต่อเจรจานะหุ้นส่วนดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นดีหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะสำหรับ2ไม้เท้านะคะและสามารถที่จะปรับให้เกิดการสมถะสมดุลได้แล้วนะคะขึ้นไพ่ตาช่างและก็ใครที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสที่จะผ่านนะคะพี่น้องค่ะเนาะเนื่องจากว่าขึ้นราชาเหรียญกับชัดติคู่กันนั้นมีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะอ่านก็บทกฎหมายให้ดีค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะแค่นี้เนาะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5021 5021ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะเซ็งมากเลยเซ็งเป็ดเลยเซ็งบริวารรอบข้างนะอยากอยู่คนเดียวไม่ข้องเกี่ยวกับใครอันนี้เกี่ยวกับบริวารให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะคะพี่น้องวัน พุธกลางวันเนาะส่วนเรื่องของการงานกิจการดีเด่นค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเลื่อนเป็นสเต็ปไม่ติดขัดอะไรค่ะนะคะแต่ว่าตัวเองยังติดดาบอยู่มีที่ไม่เคลียร์ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะไม่ว่าจะปิดบังในเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราแกะไม่ได้แก้ไม่ได้คนเดียวก็ควรที่จะปรึกษาคนที่ไว้วางใจนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะให้เขาได้ช่วยแกะช่วยแก้นะคะพี่น้องขาจะได้ไม่หนักอยู่คนเดียวเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขนะคะ ประจำตัวของเราหรือเป็นเลขเฝ้าของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข84แล้วก็87ค่ะ84 87ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นดูว่าอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษนะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะในวันพรุ่งนี้ก็โชคดีในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีโชคดีในเรื่องการเงินมีเงินเข้ามือนะคะขายของดีนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะค่อนข้างที่จะน่าเลือดนิดนึงในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็อาจจะนะคะโชคดีเจอคนที่ถูกใจนี่ก็ได้นะเกิดรักหวนก็ได้สำหรับ The Lover นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ก็ไม่น่าที่จะมีอะไรนะคะก็ถือว่าเด่นอยู่ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเลขคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4นะคะแล้วก็1นะคะแล้วก็46 4146ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกันกับบริวารหน่อยหนึ่งงานก็ยุ่งนะคะอีรุงตุงนังนะคะพี่น้องคะงานไม่เป็นระบบอารมณ์อย่าร้อนนะคะไม่งั้นบริวารหนีหมดนะคะพี่น้องคะนะส่วนเรื่องการเงินยังมีเม็ดเงินเข้ามาค่ะนะคะเซนส์พิเศษแรงๆในเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะอารมณ์อย่าร้อนอย่าขึ้นขึ้นลงลงนะคะนี่เห็นไหมคะราชินีพระจันทร์ค่อนข้างอารมณ์ไม่ปกติหน่อยหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเรื่องอารมณ์อย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพาหนะของเรานะคะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข4นะคะ4แล้วก็52 44 52ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์นั้นเงินดีค่ะหมุนเงินได้คล่องนะคะ แต่เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่ยังคงเป็นแม่ทัพอยู่นะคะนะยังคงเป็นผู้หญิงเก่งอยู่นะคะคือทำอะไรด้วยตนเองเป็นหลักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ สติปัญญาเป็นเลิศคือพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ใครมีปัญหาอะไรนั้นอย่าได้กังวลแกะได้ รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ พี่น้องขานะในวันพรุ่งนี้นะคะใครที่ขายของนะคะ จะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ก็จะมีลูกค้านะคะ สั่งออเดอร์เข้ามานะคะ พี่น้องขานะโชคดีในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายนี่ได้ด้วยนะคะหุ้นส่วนได้นะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันศุกร์เองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 4826 ค่ะ 4826 ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างน้องวันเสาร์การเงินเยี่ยมมากเลยนะคะ โชคดีในเรื่องทรัพย์สินนะคะ โชคดีในเรื่องทุนทรัพย์แปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะคะ โชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะ โชคดีเงินเข้ามือนะ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะหนึ่งเหรียญโตๆในวันพรุ่งนี้ อะไรที่สิ้นหวังไปแล้วก็จะกลับมามีความหวังใหม่คือพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ส่วนเรื่องงานก็เด่นนะคะใครที่ทำลงทุนอะไรไว้ในวันพรุ่งนี้มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ ฉะนั้นเรื่องเงินเด่นมากๆเลย พี่น้องวันเสาร์ท่านไหนที่กังวลในเรื่องของการเงินอยู่หยุดกังวลได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเงินดีนะคะ การงานก็เด่นนะคะ ในวันพรุ่งนี้ดีหมดทุกเรื่องเลยค่ะ พี่น้องวันเสาร์เจ้าค่ะนะคะ เอาละค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ เป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 10 นะคะ แล้วก็58 ค่ะ 1058 ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง 8 วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องจ๋านะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ